สวัสดีท่านบุคลากรทางการศึกษา บุคลากรจากหน่วยงานต้นสังกัด ผู้ประเมินภายนอก เจ้าหน้าที่สมศและสมาชิกแฟนเพจ Facebook ของสมศทุกท่าน จากความสำเร็จของการประเมินคุณภาพภายนอกของสมศ ในรอบปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งสำเร็จไปได้ด้วยดี เป็นเพราะความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ และความทุ่มเทจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง สมศต้องขอบคุณทุกท่านที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้งานประเมินคุณภาพภายนอกของสมศ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สมศขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลก โปรดอวยพรให้ทุกท่าน เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ และเต็มเปี่ยมด้วยพละกำลังทั้งกายและใจ เพื่อให้ทุกท่านสามารถปฏิบัติภารกิจที่ท่านดำเนินการอยู่ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทุกประการ สมศหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมศจะได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนเฉกเช่นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน และการศึกษาไทยให้ดียิ่งขึ้นต่อไป สวัสดีปีใหม่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ